พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เราพูดถึง หน้าที่การงานของเรา มันก็มีความสำคัญ มากๆ แต่ความสำคัญของมันก็มีลำดับเหมือนกัน ก่อนอื่นหมดนี้ก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ถ้าชีวิตของเรา เริ่มต้นด้วยคำภาวนา ต่อไปก็กิจการงานของเราก็จะลงตัว แต่ถ้าหากเรา ตื่นเช้าขึ้นมา ไม่เคยสวัสดีพระเป็นเจ้าเลย แทนที่จะบอกกับพระองค์ว่าข้าแต่พระเจ้าลูกขอสวัสดีพระองค์พระบิดาพระบุตรและพระจิต ลูกขอมอบฝาก วันนี้ไว้ในความเมตตาของพระองค์ พูดง่ายๆสั้นๆ แต่ทำให้เราเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวันที่ เริ่มต้นด้วยดีเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว วันนี้อยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังพี่น้อง มีครั้งหนึ่งครูคุยกับนักเรียน โดยที่ว่า ครูเอาถังใหญ่ๆถังพลาสติกใหญ่ๆมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยวันนี้ครูจะถามนักเรียนดูว่านักเรียนเนี่ย จะตอบถูกไหม คือตอนนี้ครูมี ก้อนหินใหญ่ๆประมาณที่เป็นขนาดกำปั้นเนี่ยนะ หลายก้อนเลย ครูจะเทลงไปที่ถังเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นเป็นถังพลาสติกใส ครูใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปจนเต็ม คราวนี้ก็ถามนักเรียนว่า นักเรียนเอ้ย ถังนี่เต็มแล้วใช่ไหมใส่อะไรไม่ได้ใช่ไหม นักเรียนก็ยกมือกันตามกันบอกว่าใช่แล้วใส่อะไรไม่ได้อีก ครูก็เลยไปที่โต๊ะใต้โต๊ะนั้น ก็จะมี ก้อนกรวด มีก้อนกรวดอยู่ในถังหนึ่ง แล้วครูก็บอกว่าเมื่อกี้นี้พวกเธอบอกว่าใส่ไม่ได้อีกเดี๋ยวครูจะใส่ให้ดู ก็เลยเอาก้อนกรวดเทลงไปในถังนั้น มันก็มีที่ให้กรวดลงไปได้เพราะว่าก้อนหินนั้นเวลาที่ มันมาชนกันก็จริงแต่มันมีช่องว่าง เทจนหมด แล้วถามนักเรียนว่าถังนี้เต็มแล้วใช่ไหมบอกใช่ ใส่อะไรได้อีกไหมคงไม่ได้แล้วครู ครูก็เลยไปเอาถัง ทรายมา แล้วก็เทลงไปอีก ทรายก็ลงไปหมดเลย ทำให้ถังนั้นเต็มไปด้วย1ก้อนหิน2กรวด3ทราย แล้วก็ถามนักเรียนว่าเต็มหรือยังนักเรียนบอกเต็มแล้วครับ ครูก็เลยไปเอาน้ำมา1ถัง แล้วก็เทลงไป ในถังใหญ่นั้นน่ะ ปรากฏว่าน้ำก็เข้าไปได้หมด ครูก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ถ้าในชีวิตของเราเนี่ย เราเริ่มต้น ด้วยการใส่สิ่งที่จำเป็นที่สุดลงไปในชีวิตของเรา เช่นคำภาวนา เริ่มต้นก่อน จากนั้นก็ หน้าที่การงานของเราในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราก็มีการงานมีความรับผิดชอบอยู่เนี่ย เราก็จะมีเป็นชุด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 ใส่เข้าไป ปรากฏว่าเมื่อมีคำภาวนาแล้ว สิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้ สิ่งต่างๆที่เราบอกว่าโอ้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้มันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากเราเริ่มต้น ด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน แล้วต่อไปเราถึงมา สิ่งที่รองลงมาหรือว่าการงานที่เราจะต้องทำตลอดวัน ดังนั้นเราจึงเห็นว่า ถ้าพวกเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเนี่ย เราขอบคุณพระเจ้าเราภาวนาด้วยจริงใจ มีท่านหนึ่งบอกกับเราว่า เวลาสวดเนี่ยนะสวดเหมือนกับว่าทุกอย่างขึ้นกับคำภาวนา สวดด้วยความตั้งใจจริงใจ และเวลาทำงานก็ทำเหมือนกับว่าทุกอย่างขึ้นกับการทำงาน กันนั้นก็ตาม เมื่อเรามีคำภาวนานำหน้าแล้วเนี่ย การงานของเราแม้จะลำบากแค่ไหน จะพบอุปสรรคมากมายเพียงใด เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีฐานที่แน่นอนมั่นคงอยู่แล้วในพระเป็นเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ